อีกแล้วเหรอ มันกลับมาอีกแล้วสำหรับปืนอัพเลเวล คราวนี้มาเป็นปืน 1014 นั่นก็คือปืนลูกซองของเรานั่นเอง คราวนี้ไม่ได้มาแค่เลเวล 7 เท่านั้น แต่ครั้งนี้มาถึง 8 เลเวลด้วยกัน บอกเลยว่าโคตรตึง skin ปืนมันตึงเหรอ เปล่าเลยครับ ราคามันโคตรตึง ถ้าตีเป็นเงินจริงๆ ก็ตีไปประมาณ 6,000 บาทนะครับผมกว่าจะอัพถึงเลเวล 8 แบบนี้เนี่ย GM ทำมาขายใครครับเนี่ย ผมนี่กุมขมับกันเลยทีเดียวเชียว ส่วนปืนเลเวล 7 พออัพถึงเลเวล 7 แล้วเราก็จะได้ท่าทางสุดเท่ที่มาพร้อมกับปืน แต่ว่าถ้าใครอยากอัพเลเวลจนถึงเลเวล 7 เนี่ย ต้องใช้เพชรประมาณ 15,000 เพชรด้วยกัน หรือว่าตีเป็นเงินก็ประมาณ 4,500 บาทนะครับผมสำหรับเลเวล 7 และถ้าคุณอยากได้ความพิเศษขึ้นมาอีกสำหรับ skin ปืนลูกซองเลเวล 8 นี้ เพียงแค่คุณเติมอัพเลเวลให้ครบจำนวน 8 เลเวลด้วยกัน คุณก็จะได้เอฟเฟกต์สุดเท่เวลาสังหารศัตรูเป็นคนสุดท้าย และต้องใช้ปืนลูกซองเท่านั้นก็จะมีแมงป่องกระโดดลงมากระชากวิญญาณศัตรูของเราไปเลย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะใช้ปืนลูกซองนั้นปลิดชีพศัตรูหรือเปล่านะ แต่ไหนๆปืนนี้ก็มาแล้วทั้งที เราจะพลาดไม่ได้แล้วกัน ขอเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก แต่ขอไม่อัพเวลแล้วกันนะครับผม แล้วทำไมพี่ไข่ตุ๋นถึงไม่อัพเลเวลปืนกระบอกนี้ล่ะ ก็แน่นอนฮะ ผมมีปืนลูกซองที่ผมชอบอยู่แล้วนั่นก็คือลูกซองมังกร ซึ่งเป็นเลเวล 7 ที่อัพมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอัพกระบอกนี้ให้มันสิ้นเปลืองทำไมเนาะทุกคน จริงหรือเปล่าล่ะ ถ้างั้นเรามาสุ่มกระบอกนี้กันเลย 150 เพชร โอ้โห ได้โทเค็นมาเพียงแค่ 3 อันเอง มันต้องใช้ทั้งหมด 100 โทเค็น มาอีกครั้งหนึ่งเผื่อเราจะดวงดีบ้าง What ได้แล้วเหรอถามจริง 300 เพชรที่เราเสียไป ตอนนี้เราได้ปืนมาครอบครองแล้ว เหลือเพียงแค่อัพเลเวลเท่านั้น ถามว่าอัพดีไหม ขอคิดก่อนละกันนะทุกคน แต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยอยากอัพเท่าไหร่ เพราะว่ามันค่อนข้างเปลืองเพชร เพราะเราต้องใช้เพชรถึง 20,000 เพชรด้วยกันในการอัพถึงเลเวล 8 แต่ถ้าใครอยากอัพแนะนำให้ซื้อกล่องนี้นะฮะ ไม่ต้องไปซื้อโทเค็นตรงไม่งั้นเนี่ยคุณเสียยับยับแน่นอนเลยนะครับผม โดยส่วนตัวของผมเนี่ยขอเก็บกระบอกนี้ไว้เป็นที่ระลึกก่อนก็แล้วกันเนาะทุกคน เอาละอันต่อไปที่เราจะเก็บไว้ก็คือนี่เลยคาตานะสกอร์เปียนสีเลือดอันนี้ที่มาเป็นซีรีส์เดียวกับลูกซองเมื่อตะกี้นี้นะครับผมเป็นคาตานะโลหิตที่มีไฟสีแดงแผดเผาอยู่นะครับพอเห็นแว็บแรกเราก็รู้เลยนะครับว่ามันมาซีรีส์เดียวกับลูกซองแมงป่องเมื่อตะกี้นี้นะครับผมคือมันเท่มากๆเลยพร้อมที่จะกระชากชีวิตศัตรูของเรานี่ฮะแล้วมันใช้โทเค็นมากถึง 85 โทเค็นด้วยกัน แต่ถามว่ามันน่าจะยากไหมส่วนตัวผมคิดว่าออกง่ายแน่นอน มาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลย สุ่ม 5 ครั้งใช้เพชรทั้งหมด 59 เพชร หวังว่าคราวนี้เราจะโชคดีเหมือนรอบที่แล้ว เอาละกดสุ่มไปเลย อุ้ยถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห อันนี้ได้เพียงแค่ 4 อัน ตอนนี้เรามี 17 โทเค็นแล้ว เราต้องการจำนวน 85 โทเค็นด้วยกัน โอ้ยเยอะเยอะนะ เยอะนะ อุ้ย เฮ้ยเขาแจกเราปะเนี่ย ถามจริง มี 62 แล้วทุกคน ใกล้ความจริงแล้วฮะ 76 แล้ว เอาละคราวนี้ได้มา 94 โทเค็น เราสามารถเอาไปแลกคาตานะได้แล้ว เพราะว่าคาตานะของเราเนี่ยใช้เพียงแค่ 85 เท่านั้น แลกเลยละกัน เรียบร้อยได้มาแล้วนี่ครับคาตานะสกอร์เปียนสีเลือดอันนี้เท่สุดๆอย่าบอกใคร และนี่ก็คือดาบสุดเท่ที่เราได้รับมาเมื่อกี้แต่ว่าก็ไม่สามารถทำลายความเศร้าของเราไปได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราเศร้ามากๆเลยเพราะว่ามีน้องๆในแคลน PPZ ออกจากแคลนไปถึง3คนแล้วมันเศร้ามากๆเลยนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะที่เรามีเพื่อนเล่นมีคนให้คอยแกล้งตลอดทุกคลิปที่ผ่านมาหลายคนบอกว่าอยากให้ไปเล่นกับคนนู้นคนนี้แต่ครั้งนี้มันก็คงจะไม่มีอีกแล้วแหละน้องเขาคงจะไม่กลับมาเล่นกันแล้วนะครับเพราะว่าต่างคนต่างโตแล้วก็แยกย้ายกันไปเติบโตกันหมดแล้วแล้วตอนนี้แหละมีใครอยู่ในแคลนบ้างเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นพาไปดูดีกว่านะเป็นการอัปเดตแคลนเลยดีกว่านะครับว่าเรามีสมาชิกแคลนเหลือทั้งหมดกี่คนที่ยังเล่นอยู่แต่ว่าที่ยังอยู่แต่ก็ไม่ได้ออนก็มีเหมือนกันนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเลยละกันคนที่น้องๆเห็นบ่อยที่สุดนั่นก็คือหัวแคลนของเราพี่พศพาซ่านะครับคนต่อไปพี่รักนะครับคนต่อไปน้องแป้งก็ยังออนอยู่น้องนิ่มซึ่งหายไปถึง30วันแล้วนะทุกคนพี่ฟ้านะครับหายไป30วันเช่นกันพี่รถพลเสบียงก็คือหายไป7วันแล้วนะคนต่อไปพี่เชอรี่ไม่ได้เล่นมา3วันแล้วแต่ว่าทรงผมพี่เขาเนี่ยเท่มากๆเลยผมละชอบจริงๆคนต่อไปแจ็คกี้ฮะน้องฟางคนนี้เขายังเล่นอยู่ PPZ สีดาคนนี้ก็คือพี่ชมพู่ตอนนี้เนี่ยเขาหนีไปเล่นเกม PUBG กับหนุ่มแล้วพี่เสือเขายังเล่นอยู่และก็พี่ชายเอมที่เพิ่งออนไป3วันที่ผ่านมาแล้วตอนนี้สมาชิกในแคลนของเราเหลือเพียงแค่3คนเท่านั้นเมื่อก่อนหน้านี้ที่พี่ไข่ตุ๋นอัปเดตสมาชิกแคลนไปมีทั้งหมด16คนแต่ว่าตอนนี้กลับใจหายกว่าเดิมเพราะว่าเหลือเพียงแค่13คนเท่านั้นที่ยังอยู่ในแคลนแต่ก็บางคนก็เลิกเล่นไปแล้วก็มีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมโดนน้องคนหนึ่งตามล่าอยู่ผมต้องเอาตัวรอดให้ได้ตอนนี้เจอคนใจร้ายไล่ตีหัวผมอยู่ โอ้เขาไม่เลิกแฮะ เราจะยอมเขาดีไหมเนี่ย คือผมจะอธิบายคนในแคลนแต่ว่าน้องเขาก็ยังตามมาไม่หยุดเลย น้อง พี่ขอร้องแหละน้องอย่าตามพี่มาเลย อ่ะยอมให้ตีก็ได้งั้นน่ะ เอาที่น้องสบายใจเลยแล้วกัน ผมละเซ็งจริงๆ <laughs> แล้วมียิ้มให้ด้วยนะโอเคน้องสนุกพี่ก็ดีใจ <laughs> อ่ะหน้าเหวอไปหนึ่งทีแล้วกันหวังว่าน้องจะมีความสุขที่ได้มาทุบหัวพี่นะครับผมอ่ะโอเคยิ้ม เอาละมาเดี๋ยวเรามาอัปเดตต่อดีกว่าว่าใครที่หายไปบ้างคนแรกเลยน้องๆน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือน้องมิ้นหรือว่า PPZ หนูมิ้นนั่นเองเขาหายไปก่อนหน้านี้เพราะว่าติดเรียนมหาลัยนะครับคนต่อมาก็คือ
น้องได้ น้องจะต้องเติมให้พี่คนละ 1,000 แต่ว่าถ้าน้องชนะพี่เนี่ย พี่จะเติมให้น้องคนละพันเลย
PPZ ตาลคุงที่เขาหายไปนะครับหลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าน้องตาลเนี่ยเป็นแฟนเก่าของน้องแป้งนั่นเอง
แบบนี้บอกเลยว่าพี่จะแกล้งจะให้หนำใจเดี๋ยวเรากดเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน
คือเราทำคลิปแกล้งด้วยกันบ่อยๆนะครับเมื่อได้ก่อนหน้านี้คือคิดถึงมากๆเลย
ไม่พูดด้วย กดไปเลยแล้วกันทุกคน ปกติพี่
แต่ว่าตอนนี้คือน้องตาลเนี่ย
ใช่พี่ถูกใจแป้งเอง
เขาก็ได้เลิกเล่น Free Fire แล้วก็ไปเล่นเกม Valorant นะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าน้องไปเล่น
รู้เหมือนกัน
Valorant แล้วและที่สำคัญน้องได้เป็นนักแข่ง Valorant ด้วยก็ยินดีกับน้องด้วยจริงๆนะครับผม แล้วคนล่าสุดที่เขาหายไปนั่นก็คือน้องเฟิร์นนั่นเองนะครับทุกคนค่อนข้างใจหายนะเพราะว่าน้องเฟิร์นเนี่ยเขาแบบทำคลิปกับพี่ไข่ตุ๋นมาหลายคลิปมากๆแล้วพี่ไข่ตุ๋นก็ชอบแกล้งน้องเฟิร์นมากๆเลยนะครับเพราะเป็นคนที่แกล้งง่ายสุดๆไปเลยนะ
เลยนะคือ ถึงว่าน้องเฟิร์นหายไปไหนมา คือแบบ ช่วงเนี้ยน้องๆเขาถามหาพี่เฟิร์นกันเยอะอยู่นะ
คราวนี้ น้องก็เรียนจบแล้วก็ได้ไปทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือโตกันหมดแล้วแหละ
คือพี่เฟิร์นหายไปไหนไม่ค่อยมาเล่นเกมด้วยกัน อะไรประมาณนี้ใช่แล้วใช่
ก็ต่างคนต่างแยกย้ายออกมาใช้ชีวิตของตัวเองคือไม่มีใครให้แกล้งแล้วฮะตอนนี้แต่ว่าตอนเนี้ยพี่โดนแกล้งอยู่ครับผม น้องจะแกล้งพี่อีกนานไหมเนี่ยพี่เสียใจอยู่โถ่เอ้ยเอายังไม่หยุดอีกชีวิต ถามว่าผมเหงาขนาดไหนคือเหงามากจริงๆดูดิ ผมต้องมาเล่นโหมดระเบิดคนเดียวเนี่ยไม่มีน้องมาคอยเล่นด้วยอีกแล้วอ่ะ น้องๆหลายคนที่เคยเล่นกับเรา โดนตัวเองตาย <laughs> สภาพ นี่ เพื่อนๆเคยเล่นโหมดนี้กันหรือเปล่า คือมันก็สนุกดีเหมือนกันนะ เนี่ยกระโดดยิงกระโดดยิงแบบเนี้ย คือมันก็แก้เหงาไปได้นิดหน่อยนะครับผม ไอ้นั่นคือที่หนึ่งใช่ไหม มันตายยากจริงๆทุกคนที่หนึ่งเนี่ย เอาระเบิดไปกินเรียบร้อยอ๋อโอเคเราขึ้นมาอันดับหนึ่งแทนแล้วแต่ถ้าเรามีเพื่อนเล่นด้วยกันผมว่าน่าจะสนุกมากกว่านี้นะดีกว่าเล่นคนเดียวแล้วก็คุยแบบเนี้ย มันเหงาอะไรแบบนี้ล่ะครับทุกคน นี่เอาไปแม่นๆยืนเฉยเหลอยืนเฉยเหลอ ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ไข่ตุ๋นด้วยนะครับถ้าใครอยากให้พี่ไข่ตุ๋นทำอะไรในเกม Free Fire อย่าลืมบอกเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะทุกคนและสำหรับวันนี้พี่ไข่ตุ๋นต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้าวันเหงาๆของเรา
Baby shorty where are you want to go You in my mind yes sir you need to know I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน